One, two, three, four.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องของคนที่เป็นเหมือนด่านหน้าสุดของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาในบ้านเรา คนที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เริ่มต้นทุกอย่าง เป็นรากฐานของการค้นหาความจริงทั้งหมดเลยครับ เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า เวลาเกิดเหตุร้ายขึ้นมาเนี่ย ใครกันนะที่เป็นเจ้าหน้าที่คนแรกที่มีอำนาจตามกฎหมายเข้ามาจัดการเรื่องราวทั้งหมด คำตอบอาจจะดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่เชื่อเถอะว่าเบื้องหลังมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย และคำตอบนั้นก็คือ พนักงานสอบสวนนั่นเองครับ คือถ้าดูตามกฎหมายเนี่ย บทบาทของเขาไม่ใช่แค่การรวบรวมหลักฐานนะครับ แต่เป็นถึงผู้รักษาความยุติธรรมเบื้องต้นเลยนะ ซึ่งหมายความว่าต้องดูแลสิทธิ์ของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดี ตั้งแต่ฝั่งผู้เสียหายไปจนถึงตัวผู้ต้องหาเลยทีเดียวครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาลงลึกกันอีกหน่อย รู้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ กฎหมายเขาแบ่งไว้ชัดเจนเลย เป็น 2 ประเภทหลักๆ ซึ่งแต่ละประเภทก็มีขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่ต่างกันออกไปเลย ประเภทแรกเนี่ยคือที่เราคุ้นเคยกันดีที่สุดเลยครับ ก็คือพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือปวิอ พูดง่ายๆ ก็คือพี่ๆตำรวจทั่วไปนี่แหละครับ กลุ่มนี้จะดูแลคดีอาญาส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ส่วนประเภทที่ 2 อันนี้จะพิเศษหน่อย คือพนักงานสอบสวนตามกฎหมายอื่น อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะทางไปเลยอย่างเช่น DSI ที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยๆ เขาจะเข้ามาดูคดีที่มันซับซ้อนเป็นพิเศษนะครับ การที่เขาแยกแบบนี้มันสำคัญมากนะ เพราะมันทำให้คดีทั่วๆไปเนี่ยเดินหน้าได้เร็ว ในขณะที่คดีที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางจริง ๆ ก็มีผู้เชี่ยวชาญมาดูแลโดยตรงเลย แล้วหน้าที่หลักๆ ของพนักงานสอบสวนทั่วไปเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง มันจะมีสเต็ปของมันอยู่ครับ หลักๆ ก็คือ 4 ขั้นตอน เริ่มจาก 1. รับแจ้งความก่อนเลย บันทึกเรื่องราวทั้งหมดอย่างเป็นทางการ จากนั้น 2. ก็ต้องลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ให้ได้มากที่สุด 3. คือการสอบปากคำไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย ผู้เสียหายหรือพยานที่เห็นเหตุการณ์ และสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ก็คือการรวบรวมทั้งหมดเนี่ยทำเป็นสำนวนการสอบสวน ส่งต่อให้อัยการพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องไหม จะเห็นว่าทุกขั้นตอนต้องละเอียดมากๆเลยนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนคนไหนเป็นคนรับผิดชอบ เรื่องนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าเขตอำนาจสอบสวน หลักการมันง่ายมากๆเลยครับ กฎเหล็กข้อแรกเลยก็คือ พนักงานสอบสวนจะมีอำนาจในท้องที่ที่เกิดเหตุ ที่ไหนเกิดเหตุที่นั่นก็มีอำนาจสอบสวน เพื่อไม่ให้มันวุ่นวาย ไม่ให้ทำงานซ้ำซ้อนกันนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติว่ามีคดีปล้นร้านทองเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในพื้นที่ของเชียงใหม่ ที่จะเข้ามาดูแลคดีนี้ แบบนี้คือตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนอะไร แต่ถ้ามันเป็นคดีที่ซับซ้อนกว่านั้นล่ะครับ อย่างพวกคดีฉ้อโกงออนไลน์ ที่ตัวคนร้ายอาจจะนั่งอยู่ที่กรุงเทพ แต่มีคนโดนหลอกกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยอะ แบบนี้จะทำยังไง กฎหมายเขาก็มีทางออกครับ คือต้องมีการประสานงานกันระหว่างตำรวจในแต่ละท้องที่ แล้วส่วนใหญ่เขาจะตั้งคนหนึ่งขึ้นมาเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเหมือนเป็นหัวหน้าทีม คอยรวบรวมข้อมูลจากทุกที่มาไว้ที่เดียวกัน แล้วถ้าคดีมันซับซ้อนมากๆ หรือว่ามีผลกระทบเป็นวงกว้าง ชนิดที่ว่าตำรวจทั่วไปอาจจะรับมือไม่ไหวล่ะ เมื่อถึงจุดนั้นแหละครับ ก็จะเป็นคิวของหน่วยงานพิเศษที่จะต้องเข้ามา และหน่วยงานหลักที่ว่านั่นก็คือ กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือที่เราเรียกติดปากกันว่า DSI นั่นเองครับ หน่วยงานนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อจัดการกับอาชญากรรมที่มันซับซ้อนมากๆ โดยเฉพาะเลยครับ แล้วคดีแบบไหนล่ะที่เรียกว่าพิเศษจน DSI ต้องลงมาดูเอง ก็จะเป็นพวกคดีใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยครับ อย่างเช่น คดีทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง คดีการเงินที่ซับซ้อนมากๆ การฟอกเงิน การค้ามนุษย์ หรือพวกอาชญากรรมข้ามชาติอะไรแบบนี้ จะเห็นว่าแต่ละคดีเนี่ยโอ้โห ต้องใช้ทั้งความเชี่ยวชาญ และทรัพยากรเยอะมากจริง ๆ เอาละครับ พอเราเข้าใจหลักการกันแล้ว ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างจากคดีดัง ๆ ที่เกิดขึ้นจริงกันบ้างดีกว่า ว่าหลักการพวกนี้มันถูกเอามาใช้ยังไง กลับมาที่คดีฉ้อโกงออนไลน์อีกทีนะครับ เคสนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย ที่ทำให้เราเห็นความท้าทายของคดีที่มันเกิดในหลาย ๆ ท้องที่พร้อมกัน การที่มีพนักงานสอบสวนหลักคนหนึ่งเป็นศูนย์กลางเนี่ย มันสำคัญมาก เพราะทำให้ตามรอยเส้นทางการเงินได้ง่ายขึ้น แล้วสุดท้ายก็สาวไปถึงตัวการใหญ่ของเครือข่ายได้ หรืออย่างคดีทุนจีนเทาที่เป็นข่าวดัง อันนี้ก็ชัดเจนเลยว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ คือเขาใช้ประเทศไทยเป็นฐานทำเรื่องผิดกฎหมาย คดีแบบนี้ตำรวจท้องที่เดียวทำไม่ไหวแน่นอนครับ ต้องร่วมมือกันหลายหน่วยงานมาก ทั้งตำรวจเอง DSI หรือแม้กระทั่งปปงที่เข้ามาช่วยดูเรื่องเส้นทางการเงิน เพื่อที่จะขยายผลไปจับคนที่เกี่ยวข้องให้ได้ทั้งหมด ทั้งในไทยและต่างประเทศ แต่ถ้าจะให้พูดถึงคดีที่ซับซ้อนแบบสุดๆ เลยเนี่ย ก็ต้องยกให้คดีแอมไซยาไนด์เลยครับ คดีนี้เรียกได้ว่าเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของกระบวนการสอบสวนในบ้านเราเลยนะ คือความท้าทายมันเยอะมาก หนึ่งเลยคือมีผู้เสียชีวิตหลายคน แล้วก็อยู่กันคนละพื้นที่อีกทำให้การเชื่อมโยงคดีเข้าด้วยกันมันยากมาก 2 คือต้องพึ่งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนสุดๆ เป็นหัวใจของคดีเลย และที่สำคัญที่สุดคือการทำงานร่วมกันครับ ต้องประสานงานกันแบบใกล้ชิดมากๆ ระหว่างพนักงานสอบสวน คุณหมอนิติเวชแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสารพิษ เพื่อที่จะไขความจริงทั้งหมดออกมาให้ได้ จากทั้งหมดที่เล่ามาจะเห็นได้เลยนะครับว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาเปรียบเสมือนเป็นรากฐาน เป็นเสาเข็มต้นแรกของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลย ถ้าการสอบสวนในชั้นแรกทำได้ดี มีความรัดกุมแน่นหนา มันก็จะทำให้กระบวนการทั้งหมดที่ตามมาเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานที่มั่นคง แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้ที่อาชญากรรมมันซับซ้อนขึ้นทุกวัน มันไม่มีพรมแดนอีกต่อไปแล้ว ผู้รักษาประตูด่านแรกของความยุติธรรมอย่างพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาจะต้องปรับตัว ต้องพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน เพื่อที่จะยังสามารถตามให้ทันคนร้าย และปกป้องสังคมของเราต่อไปได้